ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการสร้างแขนเสื้อนะคะ เป็น เป็นการสร้างแขนเสื้อธรรมดาก่อนค่ะ เราจะทำให้ดูก่อนแล้วเราจะมาแยกชายบานล่างให้ดูนะคะ ค่ะ นี่เราเข้าจากริมกระดาษเนี่ยค่ะ หกเซนเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้หกเซน แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ ตีตรงค่ะ แล้วเราก็มาหาเส้นกลางนะคะ เส้นกลางเราก็ตีตรงเลยค่ะ ตีตรงลงมา ค่ะ เราจะมาหาการหารักแร้นะคะ รักแร้เราวัดต้นแขนมานะคะ ต้นแขน ต้นแขนตัวนี้ได้ยี่สิบเจ็ดค่ะ บวกด้วยแปด บวกได้แล้วแต่นะคะ ตัวนี้บวกด้วยสิบค่ะ ก็เท่ากับสามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดหารด้วยสอง เท่ากับ สิบแปดจุดห้า ค่ะ แล้วเรามาหารสองอีกครั้งนึงค่ะ เรา เราจะได้เป็นช่วงที่เราแบ่ง แบ่ง แบ่งช่วงเนี่ยค่ะ เราได้แปดครึ่งนะคะ เราหารแล้วค่ะ แปดครึ่ง ยาวตลอดเลยค่ะ ทั้งสองแถบเลยค่ะ เราจะหาเกณฑ์นะคะ เกณฑ์หาหัวแขนเนี่ยค่ะ วิธีการสร้างค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ค่ะ ตีตรงเลยค่ะ ตัวจุดนี้นะคะ เราจะให้ได้เป็นสี่เหลี่ยม เราก็จะหาแปดครึ่งเหมือนกันค่ะ ลงลงมาแปดครึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ตีเลยนะคะ ตีเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเราจะหาหัวแขนนะคะ หัวแขนได้สี่เซนขึ้นสี่เซนค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ลงเซนครึ่ง ท้องแขนลงสองเซน เราจะหาไว้ก่อนนะคะ แล้วตรงจุดชิ้นหน้าค่ะ เราจะแบ่งครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งเลย เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ การทำค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีเป็นเฉียงลงมาค่ะ หาตามจุดที่เราลงค่ะ ตรงนี้ก็คือเซนครึ่งค่ะชิ้นหลัง มาจุดนี้ค่ะที่สองเซน แล้วก็ติดเฉียงมาที่แบ่งครึ่งนะคะ ค่ะ ช่วงจุดนี้ ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้า เราได้สิบสองเซน เราแบ่งครึ่งได้หกนะคะ เราครึ่งขึ้นเซนครึ่งค่ะ ชิ้นหลังเราแบ่งครึ่งนะคะ ขึ้นหนึ่งเซน หนึ่งเซน ท้องแขนล่างเราหารสามค่ะ ได้สามครึ่ง เราแบ่งสามส่วน แล้วเราจะลงประมาณหนึ่งเซนค่ะ หนึ่งเซน ชิ้นหน้าเราหารสามเหมือนกันค่ะ แบ่งสามช่วง เราจะลงเซนครึ่งค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราจะวาดแล้วค่ะ เราวาดโค้งไปที่ชิ้นหลังก่อนนะคะ แล้วก็ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเราก็วาดโค้งเลยค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราวาดค่ะ ค่ะ ได้เลย ชิ้นหน้าเราวาดท้องแขนได้เลยค่ะ ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ การสร้างหัวแขน ตัวนี้เราจะมาดูความยาวนะคะ ความยาวจะเป็นแขนสามส่วน แล้วเราจะมาประยุกต์เป็นแขนย้วยนะคะ ตัวยาวตัวนี้ สี่สิบเซนค่ะ เราวัดเลยค่ะ สี่สิบเซน เราตีตรงค่ะช่วงปลายแขน ค่ะเราจะมาการหาหัวแขนนะคะเราพับค่ะเราจะพับตรงจุดนี้ค่ะที่เราหาได้ เส้นนี้ค่ะพับ แล้วเราก็จะกลิ้งค่ะกลิ้งท้องแขนเนี่ยค่ะ มาอยู่อีกชิ้นอีกแถบหนึ่งนะคะค่ะพอเราได้แล้วเราคลี่ออกก่อนค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะเราจะติดเนี่ยค่ะพับตรงจุดนี้ ยาวเลยค่ะพับยาวลงไป แล้วเราก็จะกลิ้งท้องแขนชิ้นหลังออกมาค่ะ นี่ค่ะกลิ้งเลย พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาวัดตามจุดนี้ค่ะ ตามจุดที่เราได้ ค่ะเราวาดเลยค่ะวาดตามนี้ได้เลย เราแต่งตามหัวแขนที่เราคลิ้งออกมาค่ะ ปลายแขนตัวนี้ เราได้สามสิบสองนะคะเราก็ได้สิบหก ก็ข้างละสิบหกเซนค่ะ เราตีตรงจุดนี้ลงมาเลยนะคะสิบหกเซน เป็นแขนสามส่วนลงมาเลยค่ะ แล้วเราก็เช็คหัวแขนด้วยนะคะเช็คเอาสายวัดสายวัดเนี่ยค่ะเช็คหัวแขนให้ได้ตามที่เราบวกค่ะ ตามที่เราหามาได้ค่ะค่ะตัวนี้พอดีได้สี่สิบหกเซนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะ ตัวนี้เราทำตรงตรงจุดนี้คือชิ้นหน้านี่คือชิ้นหลัง ค่ะเราได้แล้วตัวนี้เราจะจะมาประยุกต์การทำเลยนะคะเป็นแขนแยกบานล่างค่ะ เราจะหาข้อศอกมานะคะจากหัวแขนเราวัดจากจากตัวลูกค้าค่ะจากหัวไหล่มาถึงข้อศอกตัวนี้ได้ประมาณสามสิบเซนค่ะ เราวัดมาเลยค่ะ แล้วเราก็ตีตรงเลยนะคะ ตีตรง จุดนี้เราจะแยกนะคะเราจะตีแยกค่ะตรงจุดนี้จะเป็นชายบานล่างเราตีแยกมาตรงจุดนี้เลยค่ะ เราจะตีลงมาประมาณสามเซนครึ่งค่ะ สามจุดห้า แล้วเราก็จะแยกตรงจุดนี้นะคะแยกตรงจุดนี้ แล้วข้างค่ะข้างเราก็จะตีแบ่งครึ่งค่ะตรงจุดนี้เราจะแยกตรงนี้ก็จะแยก ข้างเหมือนกันค่ะเราตีเข้ามาค่ะ แล้วเราแบ่งครึ่งแล้วก็แยกค่ะ เราจะแยกตรงจุดกลางนี่สี่เซน ตรงข้างสามเซนตรงข้างนี่สามเซนค่ะเราจะตีปลายบานออกข้างประมาณข้างละสองเซนค่ะ เนี่ยค่ะข้างละสองเซน ค่ะ เราจะตีเลยค่ะช่วงจุดนี้เราจะเข้าช่วงจุดนี้หนึ่งเซนนะคะ จุดนี้หนึ่งเซน ค่ะเราตีก่อนนะคะตีเข้าแล้วเราก็ตีเฉียงออกเลยค่ะบานออกเฉียงแบบนี้ ค่ะเราตีเลยค่ะตีเข้าแล้วก็ตีเฉียงออกบานแบบนี้ค่ะ ค่ะการทำเรามาตัดกันเลยนะคะตัวนี้ เราตัดท้องแขนล่างก่อนค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาตัดตรงจุดนี้เลยนะคะที่เราจะแยกค่ะ เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะแยกเลยค่ะตัวนี้ค่ะ ค่ะเราได้แล้วค่ะตัวนี้กระดาษ แล้วเราก็จะตัดแยกตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ที่เราตีครั้งแรกค่ะ ค่ะเราจะ เราจะแปะกระดาษเลยค่ะตรงจุดกลางนี้เราแปะก่อนค่ะ เราจะแยกตรงจุดนี้เราจะตีตรงก่อนนะคะ จุดกลางนี่ค่ะเราตีตรงก่อน เราจะแยกข้างละสองเซนก็เป็นสี่เซนนะคะ สองเซน นี่แหละค่ะเราแยกเลยค่ะตรงจุดนี้ เราแยกเลยค่ะให้ได้สี่เซนข้างล่าง ค่ะตรงจุดนี้เราให้ได้สามเซนนะคะ นี่ค่ะสามเซน ค่ะข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะให้ได้สามเซนค่ะแยกให้ได้สามเซน แล้วเราก็ติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะเราติดสกอตเทปได้แล้วนะคะตัวจุดตัวนี้ ค่ะ เราก็มาแต่งข้างเลยนะคะตัวจุดนี้ ค่ะ เราตัดเลยนะคะตัวจุดนี้ เรามาแต่งค่ะเราแต่งข้างๆนะคะตีตีให้ปลายเฉียงออกบานออกเนี่ยค่ะให้เด้งออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตีให้ปลายบานออกเด้งออกนี่ค่ะ แล้วจุดชายล่างนี่นะคะเราแต่งเลยค่ะ แต่งตรงจุดนี้ให้ย้อยลงนะคะย้อยลงประมาณข้างหน้าเนี่ยค่ะตรงจุดนี้เราหนึ่งเซนค่ะเราย้อยย้อยลงหนึ่งเซนนะคะค่ะ แล้วเราก็ตีโค้งเลยค่ะตีโค้งให้ได้เป็นเส้นเดิมเนี่ยค่ะ ค่ะ ตรงนี้แยกสี่เซนค่ะค่ะเนี่ยค่ะเราแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราตัดเลยนะคะเราจะทำวิธีการตัดให้ดูด้วยค่ะตัวนี้ ค่ะนี่ค่ะ ที่เราเด้งข้างค่ะย้อยเราตัดด้วย แล้วเราก็ตัดตามเลยค่ะตามรูปหัวแขน ค่ะนี่คือแขนนะคะที่เราได้แล้วค่ะตรงชายล่างจะเป็นแขนย้วยตรงนี้เป็นเป็นช่วงรอยต่อจากข้อศอกมานะคะช่วงจุดนี้เราจะวัดความใหญ่ของข้อศอกของลูกค้าด้วยค่ะว่าเท่าไหร่แล้วเราก็แยกบานเลยค่ะตรงชายล่างนี่ค่ะเราได้แล้วค่ะนี่เราจะเป็นการทำนะคะคือการประกอบตัวค่ะคือจะเป็นบานออกมาประมาณนี้นะคะคือการบานนี่ค่ะสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคือ คือการสร้างแขนเสื้อย้วยล่างค่ะนี่ค่ะนี่คือชิ้นหน้าที่เราได้เราวางผ้าเลยค่ะวางผ้าได้สองชิ้นเลยค่ะทำตามได้เลยนะคะ